โอ้ยช่วงกักตัวอยู่บ้านเบื่อๆแบบนี้นี่ เฮ้ยทำอะไรดีนะ น้องอยู่ อ๋อ รู้แล้ว หาเกมมือถือเล่นดีกว่า ไหนดูซิ มีเกมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะตอนนี้ เอ๊ะ นี่เกมอะไรนะ Light of Thel Glory of Cepheus ไหนดูซิ รายละเอียดว่ายังไงกันบ้าง เกมมือถือ 3D Open World มหัศจรรย์เมืองลอยฟ้า ผจญภัยแดนแฟนตาซีงั้นเหรอ มีถึง 5 อาชีพเลยงั้นเหรอ ปาร์ตี้กับเพื่อน คู่หูสุดแบ๊ว แฟชั่นหลากหลายสไตล์มี dungeon กันด้วยนะ วิตกปลาก็มี ถูกใจเลยแบบนี้ น่าสนใจนะเนี่ย มา ดาวน์โหลดเลยละกัน นี่เนี่ย นี่ skill กวาด แล้วก็หมุนปึ๊บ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 อย่าดูด monster ตะโกน โอ้โห เก็บเลเวลโคตรมัน แล้วก็เกมนี้นี่แบบภาพอย่างสวยอลังการนะเนี่ย โอ้โห นอกจากตี monster นี่ เรายังสามารถปลูกผัก เก็บเกี่ยวผลผลิต ตกปลาแล้วก็แต่งบ้านกันได้ด้วย น่าสนใจนะเนี่ย อยู่รู้หรือเปล่าว่าเกมนี้นี่เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะ ก็จะมีทั้งสัตว์ต่อสู้ สัตว์ฟาร์ม หรือว่าสัตว์ขี่ก็มีนะ แถมยังสามารถฟักไข่ได้ด้วย ใครที่สนใจอยากจะเล่นเกม Light of Thel Glory of Cepheus สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย อย่าลืมมาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะครับผม ไปขอตัวไปมันก่อนแล้ว เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Light of Thel Glory of Cepheus นั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือแอคชั่นประจนภัยนะครับ ในโลกที่เหมือนเป็น Open World นะครับผมก็จะมีแอนิเมชันนะครับ สไตล์การ์ตูนที่งดงามสดใส ตัวละครที่หลากหลายนะครับ น่ารักมีสีสัน มีโหมดเกมที่หลากหลายนะครับ ให้ได้ลองเล่นตามแต่จินตนาการของเรากันเลย ฟังแค่นี้ก็น่าตื่นเต้นแล้วนะครับสำหรับในเกมนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย มา เราจะเริ่มทำการสร้างตัวละครกันนะครับ แต่ที่นี่เพื่อเข้าเกมก็เป็นเกมออนไลน์นะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้ใจของเราได้นะครับผม เริ่มมาก็โอ้โหอลังการนะครับผม นี่นะครับตัวละคร เอาละโอ้โหเจ้าคนนี้แปลงร่าง ขอโทษที่มาช้าไป เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง เอาละสำหรับตรงนี้ก็เป็นการเลือกตัวละครนะครับ ซึ่งในตอนนี้นี่จะมีอาชีพให้เล่นทั้งหมด 6 อาชีพนะครับ จากตอนแรกนี่มี 5 อาชีพ รู้สึกว่าจะมีอัปเดตเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่ง นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ อัศวินกุหลาบมา แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มแนะนำจากตัวแรกนะครับ นักรบคบครัน เป็นไง ตัวละครที่สุดยอดนะครับผมสำหรับอาชีพนี้นะครับ ป้องกันระยะใกล้ ความยากในการเล่นก็ระดับปานกลาง สามารถทำการเปลี่ยนทรงผม หรือว่าเลือกเพศได้นะครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้นะครับ เพศหญิงยังไม่เข้ามา เอาเป็นทรงนี้ละกัน เปลี่ยนสีสักหน่อย สีนี่แหละ เปลี่ยนชุดเซ็ตได้ด้วย ดูสิครับ สีแดงสีเหลือง แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับราศีต่างๆนะครับ นี่นักเวทลูน โอ้โห น่ารักสดใสแม่เพศชายยังไม่เข้ามา ความยากในการเล่นนี่ระดับ 4 นะครับ damage กลุ่มโจมตีระยะไกล โอ้โห สวยงามอลังการนะครับ เด้งดึงเด้งดึง เปลี่ยนสีผมได้ เปลี่ยนทรงผมได้ด้วย ชอบแบบไหนก็จัดไปเลยนะครับ นี่อาชีพที่หลายๆคนนี่น่าจะชอบเล่น <laughs> มือธนูพูดวิเศษ มีเพศชายกันด้วย เป็นไง โอ้โห จู่โจมจากระยะไกลนะครับ ตัวต่อไปนักรบศักดิ์สิทธิ์ นี่ ความยากก็ระดับค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับผม เน้นไปที่การรักษาแล้วก็ระยะไกล นี่เลย ตัวละครผู้ชายก็มีด้วย นี่เป็นไวโอลิน <laughs> โอ้ยทรงนี้โคตรน่ารัก นักฆ่าเงามืด โอ้โห สำหรับอาชีพนี้นะครับ มีความยากในการเล่นที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว เพราะว่ามีความเปราะบางนะครับ แต่รู้สึกว่าถ้าใครเล่นเป็นนี่น่าจะโหดน่าดู เพราะว่ามีความรวดเร็ว การโจมตีที่รุนแรง ตัวละครหญิงยังไม่มา แล้วก็อาชีพสุดท้ายนะครับ อัศวินกุหลาบ โอ้โห เพศหญิงยังไม่มานะครับ เน้นไปที่ความปราดเปรียว การควบคุม แล้วก็อื่นๆอีกนิดหนึ่ง เปลี่ยนสีผมได้ โอ้โห โคตรน่ากลัว สำหรับตอนนี้นะครับ เราจะมาลองเล่นเป็นอาชีพอัศวินกุหลาบแล้วกัน จริงๆนี่ผมมีอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่เป็นนักรบครบครัน แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองเล่นตัวนี้ให้ดูก่อน เปลี่ยนชุดเซ็ต สีดำแบบนี้โคตรจะเท่ เอาละเข้าเกมกันเลยสำหรับในเกมนี้นะครับ การผจญภัยก็เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นนะครับ มีมินิเกมอันหลากหลายให้เราได้ลองเล่น นี่คืออะไรเอ่ย เจอเกาะแห่งหนึ่งนะครับโอ้โห
That's the ultimate goal of this trial.
นั่นมันเหมือนจะเป็นกอบลินยักษ์
To prove yourself worth joining the Holy Sanctum.
นั่นคือเป้าหมายของเรา ตอนนี้นะครับ เราสามารถทำการเล่น quest ได้โดยการกดที่ด้านซ้ายมือ นี่เป็นการ auto ได้ด้วย อารัมภบท ชิงแสงดาวกลับ เอาชนะจอมมารสมบัติ อะไรสักอย่างนะ
We've arrived over the target.
ครับไปกันเลยฮึบ
Let's storm in from above.
ตรงนี้นะครับผม โคตรตื่นตา โอ้โหยเป็นไง นี่กำลังจะลงไปที่ด้านล่างนะครับ จากเรือเหาะ โอ้โห ลงมาแบบนี้ ตูมอลังการ <laughs> ดูฉากสิครับผม โอ้โห อย่างสวย มาตอนนี้ มาที่ตรงนี้ เจอกับเห็ด monster เห็ดเวทมนต์จึกจึกจึก โอ้โห โล่เสียบ โล่กระแทก นี่แน่ ตายซะ ตาย เรียบร้อย เอาละอุปกรณ์ก็กดติดตั้งไปเลย บวกคะแนนพลังของเรานะครับ ตอนนี้ได้รับ skill ใหม่ โอ้ย skill อะไรเอ่ย เฮ้ย โอ้โห กระแทกแบบนี้ มา จึก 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 เฮ้ย ตายซะ เอ้ย นี่แน่ นี่ เรียบร้อย ตายซะ รวมจิตดาว เดี๋ยวผมรวบรวม item อะไรสักอย่าง EXP ฟังก์ชันหินจิตดาว รู้สึกว่าสามารถฝังไปบนอุปกรณ์ของเราได้ แตะเปิดกระเป๋า นี่งั้นล่ะเนี่ยผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยพลังโจมตีกับพลังป้องกันก็บวกขึ้นมาเรียบร้อยนะครับมาตอนนี้เราต้องปีนตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแตะหน้าจอเร่งความเร็วได้ <laughs> มินิเกมนิดหนึ่งโอ้โหหมู่บ้านอะไรเอ่ยวิ
What a huge chest!
กล่อง สมบัติลึกลับ ลองดูซิเปิดหน่อย
I wonder what treasures equip your new weapons, and we'll keep going.
ปรึบ เรียบร้อย ได้รับเงินจำนวนมหาศาลแล้วก็ชุดเกราะเก็บฟืนนะครับ
Lord is chef meeting here.
เอามาจุด เนื้อย่างตรงนี้นะครับผมน่าจะเป็นแผนการนะครับ
If we cook it, the
เฮ้ยเจ้าพวกนี้ อะไรเนี่ยหอมจังโดนล่อนะครับผม เฮ้ยเนื้อย่างหอมกลุ่นเอาละโน้ตสลบครับผม เรียบร้อยแม่ story นี่ตลกดีจริงๆเราจะปลอมตัวเป็น monster แบบนี้ <laughs> เฮ้สวัสดีเพื่อน เนียนเหลือเกินอุ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โห monster โคตรเยอะกดรับคบเพลิงโอ้โห เราจะขว้างให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ตูม <laughs> เรียบร้อยตายกันหมดได้เวลาการใช้ skill ใหม่ครับผมเฮ้ยโอ้โห มาได้ เป็นไงตายกันเกลี้ยง มาเดินทางกันต่อโอ้โหมาอีกแล้ว นี่แน่เราสามารถลาก skill ได้ด้วยโอ้โห monster พวกนี้นี่กระจอกจริงๆเฮ้ยการเดินทางนะครับ ใช้ปืนใหญ่แบบนี้ <laughs> ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เอาละมาแล้วเพื่อนปรึบปรึบปรึบโอ้โหกลิ้งแบบนี้ มันจะตื่นหรือเปล่าเฮ้ยเอาไงดีจู่โจมมัน เจ้ามารกินสมบัตินี่แหละ กระทืบปั๊บ โอ้โหโอ้โหใจเย็นถอยออกมาก่อนจึ๊ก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 โอ้โหอันตรายมากนี่แหละนี่แหละ เฮ้ยเราต้องถอยออกมาก่อนมันจะโจมตีเฮ้ยโอ้โหพลังเหรียญอะไรสักอย่างนี่แน่กระแทก ตายซะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นหลบมาดินั่นแหละพ้นพ้น
Nature's rhythm.
เอาละ
This will safeguard my teammates.
เลือดเหลือแค่ 3% เรียบร้อยสำเร็จภารกิจเฮ้ยสุดยอดนะครับ ไหนดูสิโอ้ยสดับแข้งอัศวินเฮ้ยได้รับไข่ด้วยสุดยอดดูเร็วชิ้นส่วนแสงดาวนิรันดร์ เนี่ยผม เฮ้ย มาที่ตัวเราเฮ้ยเจ้าเป็นอะไรไหมดูท่าแสงดาวชิ้นนี้ยังไม่สมบูรณ์โอ้ยแสงดาวนิรันดร์ภายในตัวเจ้าทำให้มีปฏิกิริยาต่อแสงดาวอื่นๆได้ง่าย โอ้โหไปแล้วครับผมเอาละสำหรับตอนนี้ก็เราสามารถทำการปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับเอาแบบโหมด3มิติกันไปเลยนี่เราก็สามารถหันจอได้อย่างอิสระนะครับ ให้เห็นความโหดของหน้าตาตัวละครเราแล้วเราก็จะเห็นผู้เล่นนะครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวอยู่ภายในแผนที่แห่งนี้โอเคนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเล่นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้านักดาบยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยโอเคนะครับผมสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้า นักดาบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยที่ในตอนนี้ก็ได้ปลดล็อกฟังก์ชันภูตมาแล้วเรียบร้อย เป็นการฟักไข่นะครับผม นี่ได้เจ้าตัวนี้มาไทนี่ทิมบวกคะแนนพลังของเรานะครับ แม่สามารถติดตั้ง skill กันได้ด้วย วงล้อชีวิตภูตเป็นสัตว์รบที่เริ่มมานะครับ ทุกๆคนนี่น่าจะได้เจ้าตัวนี้ก่อน นอกจากนั้นก็ยังมีเกี่ยวกับสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ฟาร์ม ไข่สัตว์ แต่ว่าเราต้องเก็บเลเวลนะครับ หรือว่าทำภารกิจให้ถึงตรงนี้ก่อน ยิ่งเราทำการเก็บเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการปลดล็อกฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการ PVP ต่อสู้นะครับผม หรือว่าเป็นการต่อสู้กับบอสตัวใหญ่ยักษ์ที่รอคอยให้หลายๆคนนะครับ เข้าไปท้าทาย มีการจับสัตว์เลี้ยงที่น่ารักแต่งงานกับสาวสวยนะครับ ที่เราอาจจะจีบได้ภายในเกมนี้ หรือว่าร้องเพลงเต้นรำร่วมเล่นสนุกสนุกเล่นแผงๆนะครับ ไปกับเพื่อนๆ แล้วก็คนสำคัญภายในเกมนะครับผม รับรองว่าถ้าได้เล่นนี่ต้องติดใจกันอย่างแน่นอนสำหรับในตอนนี้นะครับ เราจะขอทำการไปเก็บเลเวลกันก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอะไรนะครับ เพิ่มขึ้นมานี่ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราเก็บเลเวลได้สักพักนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล 30 เรียบร้อยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าปลดล็อกฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการตกปลานะครับ การปลูกผัก มีสัตว์ขี่นะครับผม การลง dungeon หรือว่าการ PVP สำหรับในตอนนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูที่ตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละจุดนี่ที่เป็นรูปตัวปลานะครับ ก็คือที่ที่เราสามารถทำการตกปลาได้ด้วย เนี่ยผม อย่างเช่นตรงนี้ได้ปลาอะไรบ้างเอ่ย ปูตาโต ฉลามกลืน ปลาหัวโตนะครับ สามารถใช้ในร้านปลาเพื่อแลกสินค้ากันได้ ในตอนนี้นะครับ เราจะลองตกปลาที่ตรงนี้กันหน่อย โอ้โห ผู้คนโคตรเยอะ ตกปลาไปเลย ติดตั้งเหยื่อแล้วก็ใช้เบ็ดอันนี้ฮึฟุบจุ๋ม โอ้โห บรรยากาศแสนชิลนะครับตอนนี้ แม่ผู้คนนี่ลายล้อมตกปลา เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห ได้แล้วครับผม ได้อะไรเอ่ย ปลากินเงิน ปลาบินหกตาที่ชอบกินพวกเงิน โอ้โห น่าสนใจนะครับผม ขออีกตัวละกัน คราวนี้นี่จะได้อะไรเอ่ย เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห มาเลยเพื่อน โอ้โห ปลาคิกิ ปลาน้อยที่รูปร่างค่อนข้างเล็ก ตาโตอย่างประหลาด หลังจากใช้จะได้รับ EXP นะครับง้อแบบนี้ก็มี เห็นไหมครับว่าเกมนี้นี่มีความหลากหลายจริงๆ เอาละสำหรับตอนนี้ก็จะพาไปดูเกี่ยวกับการต่อสู้ PVP นะครับ มา เราจะมากดที่การผจญภัยด้านบน เดี๋ยวก่อน เรายังไม่เคยเห็นเจ้าตัวนี้นี่ต่อสู้กันเลยใช่ไหมนี่นะครับผม skill ดูด monster หมุนพายุจอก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  โคตรโหดไหมล่ะเพื่อน ปัดดาบครับผมโคตรแรง แล้วก็พุ่งนะตะโกนมาจึกจึกจึกดูด monster มารวมกัน หมุนจึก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  เป็นไง skill ของแม่นักดาบนะครับ โหดเหลือเกิน ในตอนนี้ก็เรากดที่การผจญภัยแล้วก็ไปที่ arena นะครับผม นี่นะครับ การต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น โอ้โห อันดับของเราก็ 2,918 นะครับ เราจะท้าสู้กับคนที่อันดับ 2,333 คนนี้ละกัน นี่นักธนู ลองดูหน่อยสิ ใครจะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด มา 3 2 1 เริ่มได้ครับผม ไปเลย มาเริ่มมานะครับ โอ้โห มาแล้ว มา ดูดมาก่อน ฮึบ ปาดครับผม นี่ skill โอ้โห โอ้โห โดนใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละ นั่นแหละ โป๊ะ โป๊ะ stun stun ฟาด skill โอ้โห รู้สึกว่าคนนี้นี่ ตึงมือเหลือเกิน มา เราสามารถทำการเปิด auto ได้นะครับผมโอ้ยความรุนแรงนะครับในการโจมตีนี่ เฮ้ย สู้ไปได้ และนี่ก็คือ โอ้โห ความสะใจนะครับ ในการต่อสู้ PVP มา จึ๊ก จึ๊ก นั่นแหละ stun โอ้โห โอ้โห หลบก่อน ฮึบ นี่แน่ หมุนตัว เอาละ auto ไปเลย โอ้โห โอ้โห โดนยับ โดนยับ ไม่น่าจะรอด <laughs> โอ้โห เราก็ไต่ rank ได้จนถึงตอนนี้นะครับผม น่าจะเป็นโชคช่วย น่าจะตาย <laughs> เฮ้ย เรียบร้อย นี่ก็คือปริมาณ damage ที่เราสามารถทำได้ โอเคนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็จะไปดูที่นี่นะครับ ภูตด้านขวาเราก็มีสัตว์รบถึง 2 ตัวกันแล้วนะครับผม นี่เลยเจ้า badger หัวขาวแม่แต่ว่าเท่าที่เห็นนี่น่าจะเป็นหัวสีแดงนะเนี่ยแล้วก็นี่เลยสัตว์ขี่ของเรา รู้สึกว่าตอนเล่นนี่จะมีให้เลือกอยู่ 3 ตัวนะครับ เราก็เอาเป็นตัวที่หน้าตาแบบนี้นะครับผม การเดินทางของเราก็จะรวดเร็วมากขึ้น กดที่ด้านซ้ายล่างฟรึบ เป็นไง สัตว์ขี่แบบนี้ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะครับ เกี่ยวกับสัตว์ฟาร์ม มีเจ้าจิงโจ้เก็บขยะ ความสามารถคืออะไร เก็บขยะชอบเก็บอาหารที่เจอบนพื้น แล้วก็พวกไข่สัตว์นะครับ เราสามารถทำการเก็บเจ้า monster ตัวต่างๆนะครับ น่าจะสามารถจับมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะครับผม ไหนดูสิสัตว์รบของเรานี่ โอ้โห มีโคตรเยอะ เราจะลองกดดูที่สัตว์ฟาร์มนะครับ วิธีการได้รับ ดูสิหอการค้านะครับผมหญ้ากำมะหยี่ล่อแมว อ๋อ นี่ไง เป็น item สำหรับการจับ สมมุติว่าซื้อสัก 2 อัน นี่ก็คือ skill นิสัยขี้ขโมย เราจะมาลองใช้กันดูนะครับผม มากดลองใช้นะครับ ไม่มีผู้ที่สามารถจับได้ เราต้องทำการค้นหานะครับ ว่าเจ้าแมวเหมียวนี่อยู่ที่ไหนกันก่อน ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการออกผจญภัยนะครับ ในโลกที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่นะครับผม รู้สึกว่าภูตแต่ละประเภทนะครับ ก็จะมีสัตว์รบ แล้วก็มีพวกสัตว์ขี่ สัตว์ขี่ก็สามารถตามจับได้นะครับผม โอ้โห ดูสิครับผม แต่ละตัวนี่เท่เหลือเกิน แม่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหมีตุ๊กตากระต่ายนะครับ มีรถแบบนี้ด้วย มอเตอร์ไซค์ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แมวชินชิลล่า โคตรน่ารัก แล้วก็เจ้าหมาป่าตะวัน ตอนนี้นี่ยังหาไม่เจอนะครับ ช่างมันก่อนละกัน สำหรับในตอนนี้นะครับ เราจะพาไปดูที่นี่เลยครับผม เกาะเมล็ดมา ด้านขวามือ โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้นี่ปลดล็อกสิ่งต่างๆ ได้เยอะแยะจริงๆ แล้วก็ยังมีการอยู่เป็นกิลด์นะครับ แม่อยู่กับเหล่าเพื่อนฝูง โอ้โห นี่ก็คือฟาร์มของเรา ดูสิครับแม่เราสามารถทำการเก็บเกี่ยวพืชนะครับ ปลูกพืชได้ด้วย จึ๊บแน่แบบนี้ฟึบแล้วก็สามารถนำไปขายนะครับ ให้กับเหล่า NPC กันได้ มีการเลี้ยงไก่นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย พวกนี้นี่คืออะไรเอ่ย การแปรรูปสิ่งต่างๆงั้นเหรอ เดี๋ยวผมเรา NPC ที่จะคอยรับของออกกันก่อนนะครับตอนนี้นะครับ เบื่อเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเดิม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เป็นตัวนี้นะครับผม ติดตาม เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ เฮ้ย น่ารักจริงๆ โอ้โห เท่กว่าเดิม หรือว่าอยากจะจับเป็นสัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับ ยังไงก็ลองดูกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามีฟังก์ชันอะไรที่เรายังไม่ได้ทำการปลดล็อกนะครับ นี่นะครับเลเวล 31 ก็จะปลดล็อกการผลิตผนึกมานะครับ ไล่เลียงไปเรื่อยๆ รังสัตว์ทะเล โอ้โห การเดินทางของภูตดาว โคตรจะเยอะ สำหรับใครที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์นะครับ ในเกม Light of Thel นี่ ก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน App Store หรือว่า Google Play นะครับผม ลองเล่นกันดูได้เลย สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเอง ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บยา